สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha fino ครับ อ่าสตาร์ทติดยากเบาแล้วดับนะครับผม ยิ่งเวลาเช้าๆยิ่งสตาร์ทยากนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันนะครับ อาการจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้อง บิดคันเร่งไว้เยอะๆถึงจะติดนะครับผม พอเบาคันเร่งแล้ว ก็จะดับเลยนะครับผม เดี๋ยวมา เรามาดูระบบวาล์วไอดีนะครับ เผื่อมันมีปัญหานะครับผม ครับเดี๋ยวเรามายันดูแรงอัดว่ามัน มันมีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แรงอัดไม่ค่อยดีนะครับ น่าจะเกิดจากระบบวาล์วไอเสียที่มันยันนะครับผม เดี๋ยวเรามาตั้งกันแล้วก็สตาร์ทกันดูนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม ถ้าเรารู้สาเหตุของมันนะครับ ครับเราถอดฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับ กดคันสตาร์ทนะครับผม ให้หาตำแหน่งวาล์ว ตัวมันยันขึ้นมาสุดนะครับ ครับตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งสูงสุดของลูกสูบแล้วครับ แสดงว่าวาล์วกดนะครับผม ครับดิ้นไม่ได้นะครับ ทำให้เครื่องยนต์ไม่มีกำลังอัด และก็สตาร์ทยากนะครับผม เดี๋ยวเรามา ตั้งให้มันห่างอีกนิดนึงนะครับผม ครับผมเอา ประมาณให้ดิ้นได้นิดหน่อยนะครับผมกะเอา กะประมาณเอานะครับ เพราะว่าพวกนี้ ถ้าขี่ไปนานๆแล้วมันก็จะยันเองมันนะครับ มันจะกดเองมันเลยนะครับผม กดเองนอกจาก กดเองเกิดจาก พวกหน้าวาล์วมันสึกด้านในนะครับผม ครับถ้าอยากให้มัน จบจบก็ น่าจะไปตีหน้าวาล์วใหม่นะครับเปลี่ยนวาล์ว ไอดีไอเสียนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทแล้วก็ เบาคันเร่งกันดูนะครับว่ามันจะเบาอยู่หรือเปล่านะครับ ครับเพื่อความมั่นใจล็อกอีกสองชั้น ครับ คราวนี้เราก็ไม่ต้องบิดคันเร่งเวลาสตาร์ทนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์กลับมามีกำลังอัดเหมือนเดิมนะครับผม ครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะเบาได้ปกตินะครับคราวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม